นี่เธอให้ฉันดูหน้าผากเธอเหรอ
ไม่ไม่อุ๊ยเว้น
อุ้ย เกตมาเกตมาอยากอยากฟ้องไหม
พี่เกดแกมีเรื่องจะบอก
เออ
มีมีค่ะ
อยากฟ้องไหม
ฟ้องเรื่องพี่กันวันนี้
เออเออได้
อยากค่ะ
เดี๋ยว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  รอรอเกตก่อนรอเกตก่อน
เกด ค่ะ
รอเกตก่อน
พี่บอยมีเรื่องจะบอก
อะไร เออมาแล้วเกตมา
แล้วใคร
พี่เกดสวัสดี
แล้วเออ
ทำอะไร
ค่ะ
ไหนใครทำอะไรเล่าดิ ฮะใครทำอะไร
เออ ไอเต้ยทำไมเต้ยทำไมเต้ยทำไมฟ้องเลย
เต้ยงอนเหรอ
เออ
พี่เต้ยชอบแกล้งแพลว
ยังไงยังไง
ทำไมอ่ะแกล้งยังไงแกล้งยังไง
พี่เกดมีเรื่องจะบอกด้วย
เออเอออ่ะ
ก็แบบฉันไม่อยากคุยกับเธอแพลวเธอนอกใจฉันแพลว
ครับ เต้ย โอ้ยเต้ยทำหน้าอย่างนี้เลยเหรอแพลว
เห็นผู้หญิง พี่เกดแพรมีเรื่องจะบอกด้วยนะแพรมีเรื่องจะบอก
อะไร อ่าเริ่มเริ่ม
แพลวงอน แพลวงอนแพลวงอนพี่กัน
เออทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงอนงอนหลายคนเลยเหรอ
เออ
อืมก็คือพี่เกดติดตามพี่กันเปล่าเรื่องละครเรื่อง เรื่องอะไรแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่สารกำนันสีค่ะ
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
เออ เออเออ
คือแบบพี่กันตลกมากพี่
เออ แล้วไงแล้วแล้วเรา
พี่กันแบบ
แล้วแล้วเราเราไปงอนเขาเรื่องอะไรอ่ะ
เขาเล่นกับพี่สมายแบบก็ดีอ่ะ
แล้วไง
ก็คือตอนแพลวเจอพี่กันอ่ะพี่กันไม่คุยกับแพลวไง
เออ
เออ
เดี๋ยวร้องเพลงให้แพลวฟังด้วยเพลงแบ๊ววาเลนไทน์อ่ะ
อุ้ยอเล็กอเล็กธีรเดชมาอเล็กธีรเดชมา
ได้ได้พี่ดึงแกขึ้นมาคุยหน่อย พี่เกด
แล้วแล้วไปงอนพี่กันเขาทำไมอ่ะพี่กันเขาทำอะไรให้เรางอนอ่ะแพลว
ก็คือ เขาว่าแพลวว่าแพลวขอเขาถ่ายรูปเยอะพี่
อ๋อเอ้
เออเออ
พี่เกด
ย
เออเออเออมาแล้ว
แล้วงอนไหมงอนงอนเล็กไหมอเล็กมางอนไหม
เออ
ไม่งอนค่ะไม่งอนไม่งอนไม่งอน
เปลี่ยนชื่อหมา เปลี่ยนชื่อหมายัง
น้องแพรวคิดถึงจังเลย
เปลี่ยนชื่อหมาหรือยัง
คิดถึงพี่เล็กเหมือนกันพี่เล็ก
อะไรนะคะ
ยัง ยังมีเรื่องจะบอก
เออเออ
เรื่องอะไร
เรื่องพี่เรื่องพี่กันจุจุ
เออ
ทำไม
จุจุ
เออ
กันนภัทรเลย
กันไหน
กันกันนภัทรอ่ะคือแบบ แพลเคยโดดเรียนไปดูนางใช่ไหมแล้วนางอ่ะถามว่า นางอ่ะพูดกับคนอื่นใช่ไหมนางบอกว่า
เออ
หนีเรียนมาดูนางเหรอดีนะนางไม่ได้ถามแพลวอ่ะแพลว รอดไป
เออ
รอด
แล้ว
อ่ะแล้ว
ตายอ่ะคือแพ
โดดเรียน
เธองอน
ลวรอดตาย
โดดเรียน โดดเรียนพ่อแม่รู้เปล่า
ไม่รู้แพลวบอกพ่อแม่ว่าเคลียร์งานหมดแล้วแล้วแพลวจะไปดูพี่กันเลยอย่างงี้ไงแพลวไปนั่งร้องแต่ตอนบ่ายเลยพี่
อ๋อ เอางี้ก่อนเอางี้ก่อน
นิสัยไม่ดีเลยน้อง
พอเช้าอ่ะ
ตอนนี้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยงอนใครบ้างเอางี้ก่อนตอนนี้งอนใครบ้างหนึ่งหนึ่งคือ
แพรว
หนึ่งพี่ตุมตามจ้า
พี่ตูมตามสอง
เออ
พี่กันนภัทร
สาม
พี่พี่พี่เต้ยพงษ์
สี่
สี่ก็แค่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว พี่กันพี่ตุมตามแค่เนี้ยแหละคุณพี่ พี่อ๋อมพี่อ๋อมพี่อ๋อมลืมพี่อ๋อม
อเล็กอเล็กเปิดอเล็กเปิดร้านอะไรวะเนี่ยขายของหน่อยดิ
อ๋อ เออเออ
โอ้เนี่ย
แต่ของไหนคะพี่เล็ก
ประเด็นหลักที่เข้ามาเลยเนี่ย
กูรู้อยู่แล้วแหละ
เออเออ บอยบอยเอา
เปิดร้านชาครับผมเป็นชากัญชาครับผมเพื่อสุขภาพ
โอ้
อ๋อ
ชื่อคาตาซีบาสีลมสามารถ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
add ไลน์สามารถ add ไลน์ได้
ครับ
สั่งออนไลน์ได้ที่ add ไลน์ at สี่สองศูนย์บาร์สีลมครับผม สี่
โอ
อ๋อแล้ว
สองศูนย์บาร์สีลม้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไอ
มึงไปทำไม
จี เข้าไปดูใน ไอ จี ผมได้
อันนี้คือมึง
อ่าจบละ
อันนี้คือมึงเปิดร้านแข่งกับกาแฟมวลชนเหรอ
เออเออเออ
เฮ้ย ไม่พูดจางี้วะ
เออ
เจนพี่เจน
ตบปากเลยนะ
คนนะกูเด้ง
ไม่เอาไม่เอาจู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 นะจูจู
จุ๊จุ๊จุ๊
เด้งมึงออกแล้วเอาไอ้เกสมาแทน
แพลวแพลว
เอาจริง
แพลว
อืม
แพลวโปรโมทโปรโมทร้านให้พี่อเล็กหน่อยเร็ว
ค่ะ
เออ
อ่า
ทุกคนคะใครอยากกินร้านพี่อเล็กไปกินกันได้ที่สีลมนะคะใช่ไหมคะพี่เล็ก
ร้านพี่อเล็กขายอะไร
เออ
เออขอบคุณ
พี่เล็กขาย
เออ
ค่ะ
อะไรพี่เล็กขายอะไร
ไม่ดีเลยค่ะพี่ พี่เล็กขายอาหารใช่ไหมคะ
เติมเน็ตด้วยเติมเน็ตด้วย
เติมเน็ตด้วย
พี่เล็กขายอะไรร้านพี่เล็กขายอะไร
ขายชา ขายชา
ขายชาเหรอคะ
ชาอะไรบอกน้องไปด้วย
ใช่ครับ
ชาอะไร
ชาชาผสมกัญชา
ชาอะไรอะ
แบบแบบไม่เมาค่ะแบบเพื่อสุขภาพค่ะเอานี้
เออ
อ๋อค่ะ
น้องพลอย กินกัญชาไปวะเนี่ยขำอะไรเนี่ย
พี่เก๋ พี่เก๋
แพลวแพลวแพลว
นะ
แล้วเปลี่ยนชื่อหมายังเนี่ย
อ๋อน้องเบนค่ะ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ
แต่ก่อนชื่ออะไรจูจูลองชื่ออะไรกระติบชื่ออะไรกระติบชื่ออะไร
ค่ะ ไม่ก็พูดค่ะพี่ชื่อ
กล้ากล้าแพลวกล้า
พูดได้พูดได้พูดได้กระซิบกระซิบกระซิบ
พี
พูด่ได้ไม่เป็นไร
ขอขอโทษนะคะพี่เล็กขอโทษ
หมาชื่ออะไร
มันชื่ออะไรนะ
นะคะถ้ามีขอบอกวันเดียวนะคะ
เออวันเดียววันเดียว
ค่ะ
พี่อเล็กค่ะชื่อพี่อเล็ก พี่เล็กแพรมีเรื่องจะบอก
เออเอออ่ะ
พี่งอนหนูอยู่พี่งอนหนูอยู่หนูตั้งถือชื่อหมาว่าอเล็ก
พี่กำลัง
พี่งอนหนูอยู่ ง้อก่อน
พี่มีเรื่องจะบอก
ง้อก่อนง้อก่อนง้อก่อน
ง้อก่อน
ง้อง้อพี่อเล็กก่อน
พี่พี่เล็ก ง้อหน่อยนะพี่เล็ก
ไม่ไม่ ต้องต้องใช้แทนคำว่า
พี่เล็กคนหล่อของพี่มิกทองระยะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปถึงให้หนูง้อพี่
เออแพลวต้องง้อแบบเขาตัวเองด้วยเริ่ม
พี่ พี่เล็กคะง้อหน่อยค่ะ แพลวของง้อหน่อยนะ
หนูต้องง้อพี่ ขอแพลวของ
เออ
พี่เล็ก
ง้อ
เขาเขาตัว
ขา
หนูง้อพี่เล็กหน่อยได้ไหมคะ
เองด้วยเขาตัวเอง เขาตัวเองด้วย
ตัวเองเขาง้อตัวเองหน่อยได้ไหม
เออหอมแก้มด้วย
บอกว่าพี่อเล็ก
เขาของง้อตัวเองหน่อย
เขาขอโทษนะพูดอย่างนี้ก่อน
เอออย่างงี้
พี่เล็กเขาขอโทษนะคะ
เอางี้
เออ
เดี๋ยวฟังฟังฟังสคริปต์จากพี่ พี่อเล็ก
พี่อเล็ก
เขาขอโทษนะ
เขาขอโทษนะ
ที่ตั้งชื่อหมาว่าอเล็ก
ที่ตั้งชื่อ น้องเบนว่า พี่อเล็ก
หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
มาอย่างนี้ด้วยมามา แพลวแพลวมาอย่าง
มาก
อืมอืม
เงี้ย
เออเยอะแบบ
มาก
มา
นะ
มาก
เก่งแพลวเก่งเก่งมาก
พี่เกดมีเรื่องจะบอกด้วย
น่ารักอ่ะ
ดีดีดี
พี่เล็กแพมมีเรื่องจะบอกค่ะพี่เล็ก
เออเออเออ
อันนี้ต้องจูจูป่ะ
จุจุค่ะ
อ่ะจุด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 
ก็คือแพรวเคยเจอ พี่กันใช่ไหมแพรวขอพี่กันร้องเพลงแบ๊ดวาเลนไทน์ให้ฟังแล้วคราวนี้
เออ
พี่กันก็ร้องให้ฟังแล้วแพรวก็บอกว่า พี่กัน แพรวเรียกพี่กันว่าพี่กันนี่แล้วพี่กันบอกทำไมถึงเรียกผมว่ากันนี่
เออ เออ
เออ
คือแพรวเขินอ่ะพี่เกดแพรวไม่รู้ถ้าแพรวเจอเขาแพรวไม่รู้จะบอกเขายังไงตอนที่เขามาใช่ไหมแพรวไม่ได้ไปดูเขาค่ะพี่
เออ
ตั้งแต่สิบ แปดธันวาหรือสิบธันวาไม่รู้แหละค่ะที่เขามา
เออเออ
ก็คือแพลวจะเก็บตังค์ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตเขาใช่ไหมคะป้าก็เลยงอนแพลวไม่อยากให้แพลไปดูเขาไงป้าบอกว่าอยากให้แพลไปดูเขาที่เซ็นทรัลมากกว่าเพราะว่า
เออเออ
เออ
ปกติแพลดูพี่กันที่เซ็นทรัลค่ะพี่
อ๋อ
แพลวเธอเล่าเรื่องเธอเล่าเรื่องที่เธอไปขอกันถ่ายรูปให้อเล็กฟังดีกว่า
นี่แล้วพี่ เออ
พี่พี่เล็กคะตอนแพลเจอพี่กันใช่ไหมคะพี่กันบอกว่า น้องจะถ่ายรูปไปหลายหมื่นรูปทำไมโอ้จะเอาไปทำอะไร
ไปหลายหน่วยรูป
หลายหมื่น
หลายหมื่นแสนล้านรูปค่ะพี่ที่เขาพูดกับแพล
อ๋อแล้วเราถ่ายแล้วเราถ่ายกับพี่กันเยอะเหรอ
ใช่ค่ะพี่พี่คะอยากดูที่แพลถ่ายรูปกับพี่กันไหมเดี๋ยวแพลเปิดให้ดู
แล้วพี่ อ่ะ
อยาก
อ้าว
ได้ได้
ดู
แล้วเวลา
แพ้แพ้เอางี้ก่อนแล้วพี่กันพี่
ทำไมเวลา
วันนี้
กันเขารู้ไหมว่าเรางอนเขาพี่กันเขารู้หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้ค่ะพี่จุ๊จุ๊ค่ะจุ๊จุ๊
เอางี้สมมติถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่จะส่งคลิปนี้ไปให้การดูเราจะบอกอะไรกันเออพูดเลย
เดี๋ยวเรา เออจะบอกพี่กันว่าอะไร
เออ
พี่กันคะ แพลวอ่ะนอนพี่กันนะที่พี่กันไม่มาสุราษฎร์เลย
หนูได้ไหมใช้คำว่าหนูได้ไหมใช้คำว่าหนูได้ไหม
เออหนูหนูใช้คำว่าหนู
หนู
แม่
อ่า
หนู
เริ่ม
หนูเออ
ค่ะพี่กันคะแพลวอ่ะ
หนูหนู
หนูหนูหนู
อยากเจอ
หนูหนู
ทำไมคะ
เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
พี่กันคะแพลวอยากเจอพี่กันที่สุราษฎร์มากเลยค่ะ
หนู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 กับสิหนู
หนู
แล้ว
หนูด้วยแล้วงอนด้วยเออ
พี่กันคะ หนูอยากเจอพี่กันที่สุราษฎร์มากเลยค่ะแต่ถ้าพี่กันมาอีก หนูอยากขอถ่ายรูปพี่กันเยอะๆเลยค่ะ
ไหนเธอบอกงอนไง
หนูอยากให้
เออ
งอนเขาต้องไม่ยิ้ม
ไหนบอกงอนไง
แพลวงอน
เออ
เนี่ย
เขาต้องแบบไม่ยิ้ม
หนูมัน
งอนแล้วไปขอเขาถ่ายรูปทำไม
แบบนี้
เออ
ใช่เมื่อก่อนพี่เมื่อก่อนแพมไม่งอนค่ะ
แล้วตอนเนี้ย
หนูต้องบอกว่า
พี่อยากดูรูปพี่กันไหม
อ่ะโอเคดู
ได้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะพี่
โอเค
ถ้าเปิดรูปพี่สัญญาไว้แล้วนะ
แล้วตอน แล้วตอนตอนเจอพี่อเล็กทำไมไม่เห็นขอถ่ายรูปเยอะๆมั่งเลยอ่ะ
เออเออใช่เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนั้น เขารีบค่ะพี่
ใครรีบพี่อเล็กก็เหรอพี่อ
อ๋ออเล็กรีบเหร
เดี๋ยว
เล็กชอบ
ออเล็กอ
ค่ะเดี๋ยว
รีบเหรอ
เล็กอ๋อ
เดี๋ยว
อเล็กมึงทิ้งแฟนคลับเหรออเล็กรีบเหรอ
ไม่ไม่
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้จูจูนะจูจูนะอย่าบอกน้องแพลวนะอันนี้จูจูนะ
อ๋อเหรอเหรอ
พี่เห็นนะคะเดี๋ยวแพลวพี่กล้องให้นะคะขออนุญาตค่ะ
เออพี่ก้องพี่ก้อง
นี่ค่ะพี่
เอ้ย
เออ
แล้วก็มีอีกค่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เออเออ
ได้ได้โอ้ยโหเยอะเลยแพลวมีใครบ้างอ่ะ
นี่ไงนี่
มีพี่ นี่ค่ะพี่กันพี่กันรัวรูปให้แพลวค่ะพี่ตอนที่ขึ้นเวที
เออ พี่กันพี่กันรัวรูปให้รัวรูปให้
ใช่ค่ะพี่แล้วก็มี
อุ้ยแล้วแล้วอันนี้แพลวแล้วอันเนี้ยเป็นอัลบั้มรูปใครบ้างเนี่ยเป็นอัลบั้มรูปใครบ้างแพลว
มีรูป มีคลิปนี้อีกค่ะพี่ ค่ะพี่คะจะกดดูรูปพี่จะกดดูคลิปพี่กันไหมคะ
เออดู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 
อยากดูไหมคะ
ดูดูดู
ดูดูดู
ขออนุญาตนะคะ
เออพูดขนาดนี้แล้วไม่ดูไม่
ได้ได้
เออ
ได้แล้วล่ะ
ขออนุญาตค่ะ
หัวเราะอะไรเนี่ยแพ้หัวเราะอะไรเนี่ย
เขิน
เออ
เออ
เออเออ
เออ
จบยังจบยัง คลิป
ยังเลยพี่ตอนนี้
คลิปกี่สิบนาที
อุ้ยพี่กันดูเวลาด้วย
แพลวแพลว แพลวตอนที่เข้าใกล้พี่กันแพลวเขินเปล่า
เขินแพลดูคลิปนี้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอแล้วดูรูปพี่ทุกวันปะแพลดูรูปพี่ทุกวันปะ
ดู ดูจ้า
ไหนดูรูปไหนดูรูปไหน
ไหนไหน
ได้ได้พี่
เธอเปิดรูปอเล็กให้ดูซิเปิดรูปอเล็กให้ดูซิ
คลิปพี่กัน ได้ค่ะพี่
แพล
นี่
เอารูป
แพลคือนั่งดูคลิปแล้วก็เขินอ่ะ
นะมีรูปเดียว
ไหนอันนี้
นี่นี่
ใช่พี่
เอ๊ะ
นี่
ตอน
เอ้ย
เอ้ย
มีรูปเดียวเองนี่อ๋อเพราะพี่รีบใช่ปะ
เออ
แล้วมีคลิปไหมเป็นพี่อเล็กพี่อเล็กนี่มี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คลิปป่ะมีคลิปป่ะพี่อเล็กเนี่ย
คือ
ไม่มีเลยพี่
ทำไมทำไมไม่มีอ่ะทำไมไม่มี
พี่รีบ เพราะผมรีบผมผิดเองอ่ะ
พี่รู้จักคนนี้ไหมรู้จักคนนี้ไหมคะ
พี่อ๋อมพี่อ๋อม
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่ได้สนใจกูเลย
นี่เราเรางอนพี่อ๋อมใช่ไหมเหรอ
ใช่ก็คือแพลว
แพลวสนใจแพลวเนี่ยนานๆพี่อเล็กจะเข้ามาในไลฟ์ทีนึงคุณต้องคุยกับพี่อเล็ก
งงค่ะพี่
ไม่แคร์กัน
หน่อย
ได้ค่ะพี่พี่เล็กแพลวมีเรื่องจะบอกพี่ปั้นจันนะชอบแกล้งแพลว
เลยเนี่ย ก็ยังไม่สนใจกูอยู่ดี
เออ
<laughs> ยังไงยังไงยังไงอ่ะยังไง ยังไงยังไง
ก็คือ พี่บอยแพรมีเรื่องจะบอกก็คือ
เออ
มีเรื่องจะบอกถึงพวกพี่สามคนใช่ไหมก็คือแพรเคยซื้อเอ็กโคล่าใช่ไหมแพรเจอ ลูกพี่สามคนด้วยค่ะแล้วคราวนี้แพรก็เขินเมื่อ
เออแล้วไง
เออ
ตอนมห้า
เออแล้วไง จบ
ก็คือแพรวแพรวก็ยิ้มค่ะพี่
เอางี้พี่พี่ขอถามแพรวเรื่องนึงต่อหน้าอเล็กเลยอันนี้พี่อยากรู้ เมื่อวันที่สิบวันที่เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมปีหกสองเนี่ยวันที่อเล็กกับมิกกับไปสุราษฎร์พร้อมกันเนี่ยทำไมเราถึง
ได้เลย
เออ
เลือกไปหามิกแต่ว่าไม่ไปหาอเล็กเพราะอะไรเออเออ
เออเพราะอะไร
โอ้ยมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็คือสมุย สมุยสมุยไกลค่ะพี่
ฮะ
คือแพรวตามพี่ไป
อ๋อ
ไปที่ ไป ไปที่งานด้วยค่ะพี่ก็คือ
แล้วอเล็กล่ะอเล็กอ่ะทำไม
พี่มิกเขาพักผ่อนใช่ไหมคะ
ทำไมไม่ไปหาอเล็กเพราะอะไร
พี่อเล็ก พี่อเล็กอยู่ไกลค่ะพี่ แพรวไปไม่ได้
อ๋อ เอางี้เอางี้งั้นถ้าสมมติว่าสมมติถ้ามีเวทีพี่อเล็กกับพี่มิกข้างๆกันอ่ะแพลจะไปดูใคร
ดูดูหน้าอเล็กดูหน้าอเล็ก เออเออเลือกเลือกใคร
ต้องเลือกต้องเลือกจะไปดูใคร
ดู ดูพี่อเล็กค่ะ ดูพี่อเล็ก
เพราะอะไรเพราะอะไรดู
อย่างงอนเขาดี
เอออย่างงอนเขาดิเออ
เพราะพี่อเล็ก
ทำไมถึงต้องไปดูพี่อเล็กเพราะอะไรพี่อเล็กเขาเป็นยังไงเขามีเสน่ห์ยังไงบ้าง
ค่ะ
เออเออ
เขาหล่อ
เอ้ยอะไรอีก
เขาหล่อ
อะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีก
เขาหล่อเขาพี่เขาหล่อเหมือน
อ๋อ
โอเคหายงอนแล้ว
พี่มิกค่ะ
หายงอนแล้ว
เออ
หายงอน
อ๋อ
พี่เล็กน่าจะบอกด้วย
เออเออ
เออเออ
พี่เล็กฝากร้านให้พี่มิกหน่อยได้ไหมคะก๋วยจั๊บยวนค่ะ
เออ
อร่อยค่ะพี่ก็คือเขาจัดส่งในกรุงเทพค่ะพี่
อุตส่าห์รอฟังว่าจะพูดอะไรกับพี่ สิ่งที่จะพูดกับพี่ก็คือฝากบอกพี่มิก พี่มีค่าแค่นั้นพี่เป็น messenger เหรอ พี่เห็นพี่เป็น
เออเออ
ฟูแพนด้าเหรอ
เออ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 
เออ พี่อเล็ก เนี่ยคราวเนี้ยพี่อเล็กก็งอนแพลวบ้างแล้วนะทำไงอ่ะ
เออเออเออ
พี่เล็กอย่างงอนพี่เล็กค่ะ
เออ
เออ
อย่าเพิ่งง้อพี่
เอาหยอกเล่น
พี่ต้องไปปิดร้านก่อนเดี๋ยวพี่ไปปิดร้านก่อน
เออเอออ่ะไป
บ๊ายบายพี่
แยกย้าย
พี่เล็กบาย
เออ
น้องแบลบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะฝากสี่สองศูนย์แคนนาบิสบาร์สีลมด้วยนะครับผม
เออเอา
เออเออดี
ได้ค่ะพี
สี่สองศูนย์แคน่นาบิส
สีลม
เดี๋ยว
บาร์สีลม
นะฮะสีลม
เดี๋ยวกูอุดหนุนส่งมาให้กูกินด้วย
อ่าปิดร้านก่อน
อเล็กอเล็กอ
ค่ะ
ตามอ่ะ
เล็กมึงอเล็กอเล็กมึงพิมพ์มึงพิมพ์นี่มาพิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรวะไอจีร้านมาเดี๋ยวกูจะพิมพ์ให้ปักพิมพ์ให้
ปิดร้านก่อนบ๊ายบาย ฮะ
เออส่งมาให้กินด้วย
เออ เออส่งให้กินด้วย
ส่งให้มิกด้วยนะน้องแพรวฝากส่งให้พี่มิกด้วยนะ
แยกน้ำแข็งนะแยกน้ำแข็ง แยก
ใช่ค่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่จะอ่านหรือเปล่าค่ะตอนนี้งอนมากเลยค่ะน้องไม่ตอบไอจีหนู
โอเคโอเคเอาไอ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 อเล็กพิมพ์ไว้นะ
นี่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  เข้าแท็กเข้า
เดี๋ยวเราเลือกมีคน
แฮชแท็ก
อ้าวโอเคได้แต่ปักพินให้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมาก
ได้ร้านกาแฟอเล็กไปร้านชาร้านชา
บ๊ายบายเล็ก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วคุณพี่
บายเล็ก
ร้านชาคู่แข่งกาแฟมวลชนเออ
น้องแพรวน้องแพรวฝากฝาก
ใช่ใช่
ฝากบอกพี่มิกด้วยนะฝากบอกพี่มิกด้วยนะว่าพี่เปิด
ค่ะ
เออเออ
ร้าน
ค่ะ
ว่าพี่เล็กเปิดร้าน
ได้ค่ะพี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะฝากด้วยฝากด้วย
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เออเจอกันเล็ก
สวัสดีพี่พี่สวัสดี
เออเออขายดี
เฮ้ยบ๊ายบายเล็กเจอกัน
ไปไป สวัสดีครับ
เออ
อ่ะ ไปแล้ว
อ่าแพรมีเรื่องอะไรบอกอีกไหม
มีอีกไหมแพรมีอีกไหม
มีค่ะ
เรื่องอะไรเร็วเดี๋ยวจะ
มีค่ะพี่
เดี๋ยวจะไปเปิดร้านแล้วให้ให้คนขึ้นมาขายของก็ได้ยังไม่ได้ขาย
เออเออ
ได้ค่ะพี่ พี่เกดถ้ามาสุราษฎร์อีก
อะไรครับ อะไรนะครับ
แพลวรอเจอพี่เกดนะคะ
เออสมมติถ้าเกิด
แพลวแพลวเคยเจอแพลวเคยแพลวเคยไปดูพี่บ้างหรือเปล่าเอาจริง
เออ
ก็คือพี่ไม่ค่อยมาสุราษฎร์เลยอะค่ะแพลวเจอแต่พี่กันค่ะตอนม หก
อ๋อแล้วสมมติ
อ๋อ
จริง
สมมติสมมติถ้าเกิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดวันมีอยู่วันหนึ่งแบบพี่บอยกับพี่เกสเงี้ย
ๆ
พี่บอยไปงานที่บิ๊กซีพี่เกสไปงานที่เซ็นทรัลอย่างเงี้ย
เออเออแพลวจะไปไหน
แบบแบบแบบเวลาเดียวกันเลยเราจะไปหาใครเออ
เออแพลวจะไปหาใครอ่ะ
หาพี่บอยไงหาพี่เกดด้วยคือซ้อนซ้อนสองงาน
อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วเกสอ่ะ
พี่บอย
ยังไง
เกสอ่ะ
แล้วถ้าเกิดแบบพี่ต้องรีบกลับด้วยอ่ะพี่ต้องรีบกลับ
พี่เกด
เออเออ
ด้วยอ่ะ ทำไงอ่ะ
แพลวก็จะรีบนั่งรถไปเลย
อ๋อเหรอ
ไปหาพี่บอยแล้วก็รีบนั่งรถมาหาพี่เหรอ
ใช่พี่แล้วแพรมีเรื่องจะบอกด้วยเรื่อง
เออ
เออเออ
สุดท้าย
เรื่องอะไรอ่ะเออเรื่องสุดท้าย
อ่าว่ามา
ไปดูพี่มิกใช่ไหมแพลวเจอพี่กันกับพี่มิกซ้อนงานกันค่ะพี่ที่เซ็นทรัลงาน
เออแล้วเราทำไง
เออยังไม่จบเรื่องกันกับมิกเอามา
งานอีซูซุกับงาน กับงานกรุงศรีใช่ไหมคะพี่แพลวดูพี่มิกเสร็จแพลวขอพี่มิกถ่ายรูปเสร็จแล้วคราวนั้นแพลวรีบวิ่งมาหาพี่กันเลยแล้วคราวนี้แพลวเห็นพี่กันมาแพลวบอกพี่กันว่าพี่กันแพลวขอถ่ายรูปหน่อยนะแล้วพี่กันก็ให้แล้วคราวนี้แพลวเห็นพี่มิกร้องเพลงแพลวรีบวิ่งหนีพี่กันไปเลยค่ะพี่
อ่า เออ
แล้วเขิน คือแพลวเจอสองคน ต่อหน้ากันเลยค่ะพี่
เออเราเราแบบเออเราก็เลยต้องแบ่งแบ่งเนาะถ่ายรูปคนนึงเสร็จต้องรีบไปหาอีกคนนึงใช่ป่ะ
เหรอ เออ เออ
ใช่ค่ะก็คือพี่กันแพลวขาดไม่ได้เลยก็คือศิลปินคนโปรดค่ะพี่
คือยังไงก็ต้องเจอพี่กันแน่นอนเพราะว่าเราแบบขาดพี่กันไม่ได้ไหม
อ๋อ เออ เออ
ค่ะพี่พี่คะพี่เกดดูแพลวหน่อยเรื่องพี่กันก็คือตอนโดดเรียนไปดูเขาไงเมื่อวัน
เออ
เมื่อวันศุกร์ค่ะพี่
เออแล้วไง
อ่า จริงๆเราก็ต้องห้ามโดดเรียนนะเวลาเราจะไป
พี่คะ
เออ
ดูใครเราก็ต้องห้ามโดดเรียนรู้เปล่า
ใช่
ใช่ค่ะพี่
ถูกต้องแล้วนี่คือสรุปไอ้เกสมึงรู้ยังนี่ กูให้สัญญากับน้องเขาไว้นะว่า
ว่า
ถ้าถ้าเกิดว่า เทอมหน้าได้สามจุดศูนย์ศูนย์เดี๋ยวกูจะดึงโป๊ปขึ้นมาให้คุยด้วยเอ
เออเอ้ยเฮ้ยดีดีดีแล้วตอนนี้ตอนนี้แบบ
อ ไหนบอกดิ
ดีค่ะ
เอาเอาเอาพี่เอาให้เลือกจะคุยกับพี่โป๊ปหรือคุยกับพี่มิก
เออเออโป๊ปหรือมิก
พี่โป๊ค่ะ
ให้เลือกหนึ่งคน
เออ
คุยกับใครคุยกับพี่โป๊ป
พี่โป๊ ค่ะพี่
อ่า ถ้าเกิดได้เอาใบเกรดมาให้ดูเลยนะเดี๋ยวจะชวนพี่โป๊ปมาคุย
ตอนนี้ เออ
ค่ะ
และเทอมเทอมล่าสุดเราเกรดเท่าไหร่
สองจุดสองแปด เจ็ดเราสองจุด สองจุดสามห้า
เออเพราะอะไร
เราต้องเราต้องตั้งใจกว่านี้เยอะๆเลยนะ
เราเราสองเราสองจุดสามห้าเพราะว่าเราเอาเวลาตอนกลางคืนไปทำอะไร
ใช่ค่ะพี่
ดูคลิป
ก็ไปดูพี่ตุมตามค่ะพี่ จริงๆแพรก็คือนางยังไม่กลับบ้านใช่ไหมคะพี่แพรก็รอส่งนางค่ะพี่
เออเออ
แพลวรอส่งนางตอนทุ่มหนึ่งแล้วพอนางมาแพลวบอกว่าพี่
เออ
พี่ตุ้มตามแพลวขอกอดหน่อยนะแล้วเขาบอกไม่ให้กอดเขา
อ่า เออ
เหยาะเล่นนะคะพี่เป็น พี่สตาฟอะค่ะพี่เขาคุมพี่ตุ้มตาม
อ๋อ
อ๋อ
เขาหยอกเล่น
เออไม่เขาแบบเขาบอกว่าเขาเกรงใจเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงไงแบบโดนตัวกันไม่ดี
เขาบอกไม่ให้กอด
ใช่
ใช่พี่ก็คือแพลวขอกอดพี่ตุ้มตามพี่ตุ้มตามก็มองมาแพลวมาที่รถตู้แล้วแพลวก็โบกมือว่าบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เออ
แล้วเขายิ้มให้ไหม
เขินไหมเขิน เออเออ
เขินไหม
ค่ะ เขาพี่เขายิ้มเขาโบกมือให้ค่ะพี่
แล้วเขาแล้วเราเขินไหม
เขินค่ะเขาแกล้งแพลวเรื่องพี่โป๊ปด้วย
อืม
ก็คือแพลวเอารูปพี่โป๊ปไปให้เขา
อ๋อ
อ๋อ
ไงคะพี่
เออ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 
เออ
พี่เขา
แล้วแล้วแล้วรูปพี่โป๊ปไปให้เขาทำไม
ไปดูเขาแพลวก็เอารูปพี่โป๊ปให้เขาเหมือนกัน
เออ อ่ะ โอเค
ค่ะ
แล้วสรุปสรุปแล้วคำถามสุดท้ายก่อนจะแยกย้าย
เออเออ
ระหว่างเกตวลินทร์กับ เอ็ม ซี ใครหล่อกัน
พี่เกดหลอกกว่าค่ะ
เอ้ยมันไม่ได้พูดอย่างนี้วะ
เออโอเคโอเคพี่ไปละเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อน
พี่จูพี่จู บ๊ายบาย
เออเออบ๊ายบาย
บ๊ายบายแพลว
พี่บอยเดี๋ยวไปถึงพี่บอยในไลฟ์ก่อนนะ
บอยไปก่อนบอยได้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 พอสยังได้พอสยังได้เล
โอเค
เอาได้แล้วนี่ไงเฮ้ยนี่ไอ้เกตพี่อีทเข้ามาดูอยู่บักขอบคุณพี่อีทเลยพี่อีท
โก้พอสยัง พี่อีทขอบคุณครับ
ได้แล้วได้เดี๋ยวถ่ายลงให้
ขอบคุณสำหรับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิว พรุ่งนี้รีวิว
ของเล่น ของเล่นที่ดีที่สุดในยุคนี้ต้อง
เลโก้
เลโก้
เลโก้ไทยแลนด์ก่อน
แพลวเคยเล่นเปล่า
เลโก้ไทยแลนด์
แพลวแพลวแพลวขายเลโก้ให้ทีนึง
เลโก้อะ แพลว
เลย
แพลวขายเลโก้ให้ทีนึง
เออเออขายเลโก้ขายเลโก้
ทุกคนคะอย่าลืม ซื้อเลโก้กับพี่เกดนะคะ
<laughs>
เป็นของเล่น ที่น่าเล่นมากเลย
เลโก้
บอกว่า
ค่ะทุกคน
บอกว่ากักตัวอยู่บ้านซื้อเลโก้มาเล่นกันนะคะอย่างนี้
เออ
ค่ะทุกคนคะกักตัวอยู่บ้านเพื่อไม่อยากให้เบื่อใช่ไหมคะซื้อเลโก้มาเล่นได้นะคะทุกคน
เออ มันดียังไงมัน
จะได้สนุกค่ะ
มันดียังไงมันดียังไงเล
ดีมาก
ค่ะ
โก้
มันดียังไงเลโก้มันดียังไง
เลโก้ดียังไง
เลโก้สามารถสร้างสร้างบ้านสร้างอะไรได้สร้างสระว่ายน้ำได้ค่ะแพลเคยเล่นแล้ว
เออ เลโก้มีมีเป็นอะไรได้บ้างเลโก้แบบที่เขาขายอ่ะมีตัวอะไรบ้างเช่น
เออ เออเออ
มีตัวละครค่ะแพลเคย
เออ
แพลเคยเคยเคยเล่นกับพี่พี่ชาย
เคยต่อเป็นอะไรบ้างเคยต่อเป็นอะไรบ้าง
เคยต่อเป็นบ้านเคยต่อเป็นรถค่ะพี่
อ๋อเหรอ
เออ
จริงๆค่ะ
เออเออสนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
เออเออเอออ่ะอ่ะโอเคดี
โอเคโอเคไปละไปละบอยเดี๋ยวคุยกัน
พี่เกดก่อนจากลาพี่
เออเจอกันเกต
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายบอยเจอกันบ๊ายบายน้องแพลว
บาย พี่บอยไปก่อนนะ
เจอกัน เออแพลวเอาเกตเอาขายขายของหน่อยช่วงนี้มีอะไรขายมึงอ่ะเร็ว
บาย ค่ะ
เฮ้ยขายของขายของ
ค่ะนอน
ช่วงนี้มีทุเรียน
เออเออเออ เออ
สั่งได้ทางไลน์แมน search ไปที่ร้านอาหาร
เออ
จ้า
ญี่ปุ่นกินไคซูชิขายทุเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลง
อ่ะเดี๋ยว
story ให้อีกทีหนึ่ง
จ้า
ไทยซูชิมีขายทุเรียนแช่แข็งใช่ไหม
ขอบคุณครับ ถูกต้องไอ้บอยเดี๋ยวส่งให้กินมึงกินทุเรียนปะ
กูไม่กินส่งมาแม่กูกิน
โอเคเดี๋ยวส่งให้แม่มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้
ได้เลย
โอเคโอเค
ได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เจอกัน
บอยเจอกันบ๊าย
เจอกัน
บ๊ายบายพี่บอยไปไปก่อน
บาย
แพร
นะ
แพรบ๊ายบายแพรแพรเดี๋ยวก่อนแพรอยู่ก่อน
บาย
แพร
เอาได้ได้อืมอยู่นี่
อยู่นี่เหรอแล้วเดี๋ยวจะอยู่ดูดูพี่ขายของต่อปะเนี่ย
อยู่ดูต่อ
อยู่ดูต่อ
ดูในไลฟ์
ฮะ
อืม
ดูไลฟ์เหรอแล้ววันนี้จะ
ดูดูต่อ
วันนี้จะขึ้นมาขายของป่ะ
ก็ขึ้นนะพี่อยากขายของไง
เออมีอ่ะมีป่ะวันวัน
พี่ให้คนอื่น
วันนี้มีอะไรขึ้นมาขายป่ะ
ก็ ยังไม่มีเลยพี่
อ่ะไปคิดมาไปคิดมา
โอเคเดี๋ยวแพรไปก่อนนะบ๊ายบาย
แอลอย่าลืม